สวัสดีครับทุกท่านที่หลงเข้ามาดูหรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้ วันนี้แบทแมวจะพามาพบกับเกม Assassin's Creed Valhalla อาวุธ Gear หรือท่าโจมตีพิเศษ Ability ทั้งหมดในนอร์เวย์เฉพาะสมบัติสีทองเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบรรยายสรรพคุณของอาวุธและท่าโจมตีพิเศษ รวมถึง guideline ในการเก็บด้วยสำหรับบางท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น หรือว่าขี้เกียจเก็บทุกจุด ก็สามารถดูเป็นแนวทางในการเก็บอาวุธหรือท่าโจมตีที่ต้องการได้ เพื่อประหยัดเวลาในการเล่นครับ แต่สำหรับบางท่านที่เล่นจนเช้า ผมว่าก็คงเก็บครบหมดทุกที่แล้วใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะ จะมีอาวุธหรือท่าโจมตีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลย เริ่มกันที่ Gear หรืออาวุธก่อน หนึ่ง Recurve Bow ธนูนักล่าอย่างดี สามารถเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเลือดเต็ม ธนูนักล่าที่มี damage สูงลิ่ว ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างจากธนูในตอนต้นเกม โดยเมื่อเล็งจะเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบ เอฟ พี เอส ซึ่งถ้าใครเคยเล่นภาค Origin หรือภาค Odyssey ก็คงจะคุ้นธนูรูปแบบนี้อยู่ไม่น้อย โดยธนูรูปแบบนี้จะมี damage ที่ค่อนข้างสูง เหมาะสำหรับการยิงให้ตายภายในนัดเดียว แรกๆอาจจะเล็งยากสักหน่อย ผมนี่ใช้จอยนี่วันนี้จะยิงโดนไหมเนี่ย moveset การโจมตี ยิงทีละหนึ่งดอก ส่วนการเก็บก็ต้องมาบุกค่ายนี้ ดูตาม map นะครับ เราก็ลุยไปเรื่อยๆ มันจะอยู่ใต้ดินซึ่งเป็นบันไดแบบโล่งโจ้งแบบ ไม่ซ่อนอะไรเลยอะ เราก็ปีนบันไดลงไป เมื่อเราเก็บแล้วเราก็จะได้ Recurve Bow สอง Bone Beater ขวานชาวเดนมาร์กอย่างดี สามารถเพิ่มความมึนงงหลังจากตีหนักมากสุดถึง สิบ ครั้ง เป็นขวานใหญ่ ขวานใหญ่รีด damage โดยจะต้องถือ สอง มือ ซึ่งมีท่วงท่าที่ค่อนข้างช้า แต่ก็แลกมากับ damage ที่ค่อนข้างสูง รวมถึงสามารถใช้ stun ศัตรูได้ด้วย หากใครชอบท่วงท่าที่บ้าพลังก็อาจจะชอบอาวุธชิ้นนี้ ชอบของใหญ่ก็ไม่บอก moveset การโจมตี ตีเบา สี่ ฮิต ตีหนัก สอง ฮิต ส่วนการเก็บจะต้องมาบุกค่ายนี้ ซึ่งเป็นค่ายที่เราแทบจะผ่านต้นเกม ลุยเข้าไปเลย หนึ่ง เอ้ย ใจเย็น ซึ่งของนั้นจะอยู่ในบ้านแบบโล่งโจ้ง เราก็แค่เดินมาเก็บ เก็บแล้วก็จะได้ Bone Beater สาม อิงลิงซีด มีดสั้นอย่างดี สามารถเพิ่มพลังโจมตีระยะประชิดหลังจากกลิ้งหลบได้ มีดสั้นที่มีท่วงท่าและลีลาพลิ้วไหวดังสายน้ำ โดยมี speed ที่รวดเร็วมาก เคลื่อนที่ได้คล่องตัว สำหรับคนที่ชอบกลิ้งหลบ อาจจะแลกมาด้วยกับ damage อันน้อยนิด แต่ก็ทดแทนด้วยความเร็ว ผมนั้นถูกชะตากับอาวุธชิ้นนี้ ก็เหมาะสำหรับสายเล็กสั้นขยันซอย หมายถึงอาวุธนะ moveset การโจมตี ตีเบาแปดฮิต ตีหนักสองฮิต ส่วนการเก็บก็จะต้องมาตรงนี้ เป็นบ้านหลังใหญ่ ในค่าย อีกแล้วเหรอ ดู map ได้เลยครับ ซึ่งจะเจอคนเฝ้าหนึ่ง อี เอ อันนี้ผมก็จะใช้ธนูหลับยิง แล้วก็ย่องเข้าไป ขอจิ้มหน่อย เรารู้เราก็จะได้ อิงลิงซีก สี่ Warhammer ค้อนอย่างดี สามารถเพิ่ม damage โจมตีหนักหลังจากจบท่าตีหนัก ค้อนที่มีไว้ตอกตะปู เอ้า ก็ดูท่ามันสิ จุดเด่นคือมีท่วงท่าที่ค่อนข้างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นค้อนที่ไม่ใหญ่มาก สามารถถือมือเดียวได้ ว่ามันเอาไว้ตอกตะปูจริงๆแหละ damage ก็สูงพอสมควร ใครเป็นสายตอกก็ลองไปจัดกันได้ moveset การโจมตี ตีเบาสามฮิต ตีหนักสามฮิต ส่วนการเก็บจะต้องมาค่ายนี้ ดูตามแผนที่ได้เลยครับ Stealth Stealth เอ้ย ใช่เหรอ เราก็ต้องมาปีนต้นไม้ตรงนี้ เดี๋ยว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  เราต้องมายิงเชือกตรงนี้ให้ร่วงลงมา
Nope.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถูกจริงๆก็คือ เราต้องปีนบ้านแล้วก็โดดขึ้นไปเอานะครับ อันที่เห็นสองอันแรกคือผมลอง ว่ามันจะเอาลงมายังไง รูทมาแล้วก็จะได้ Warhammer ห้า Iron Star พอง พองลูกตุ้ม พองควง ไม้ตีหมา จะอะไรก็ช่างเหอะ ผมเรียกไม่ถูก สามารถเพิ่มพลังโจมตีหลังจากจบท่าตีหนัก ไม้ตีหมา สรุปว่าเรียกอย่างนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เป็นอาวุธที่มีท่วงท่าลีลาตอนใช้ที่ค่อนข้างจะช้า แต่หลังจากนั้นจะรวดเร็วขึ้น เน้นการควงให้เป็น combo เหมือนวิทยายุทธยังไงอย่างนั้น moveset การโจมตี ตีเบาแปดฮิต ตีหนักสามฮิต ส่วนการเก็บจะต้องมาตรงนี้เพื่อปีนหลังคา ดูแผนที่นะครับ ปีนหลังคาที่ไหนแล้ว เข้าหน้าบ้านก็ได้แล้วเนี่ย ไม่ได้ซ่อนอะไรเลย เมื่อเราเก็บ เราก็จะได้ Iron Star ท่าโจมตีพิเศษ หรือ Ability แต่ผมขอเรียกว่าสกิล มันเรียกง่ายดีนะครับ ซึ่งจากภาคก่อนทั้งภาค Origin หรือภาค Odyssey จะมีท่าโจมตีพวกนี้มาให้ตั้งแต่เริ่มเกม และสามารถเลือกอัพสกิลได้เองตามใจชอบ แต่สำหรับภาควาฮาร่าไม่ได้มีมาให้แต่แรกอีกแล้ว โดยจะให้เราเน้นการสำรวจเพื่อเก็บสกิลเอง เอาเป็นว่าถ้าใครขี้เกียจตามเก็บทุกสกิล และคิดว่าอยากได้สกิลที่มีประโยชน์เท่านั้น ก็สามารถเลือกดูตามนี้ได้เลยครับ หนึ่ง Mark of the Dead สกิลสายธนูที่สามารถล็อกเป้าที่ยิงได้ตามต้องการเมื่อกดใช้สกิล และจะยิงทันทีเมื่อกดยิง ก็ถือว่าเป็นสกิลที่มีประโยชน์สำหรับสายธนู ส่วนการจะเก็บจะต้องมาที่นี่ เอา มันอยู่ใต้ดินนี่หว่า ดูตาม map ได้เลยนะครับ มาตรงหมูนี้ มาเก็บกุญแจที่ขี้หมู ใครเอามาทิ้งไว้วะ แล้วก็มาตรงนี้ เป็นเครื่องห้อยหิน ห้อยไว้ทำไมวะ มันเป็นทางเข้าของเรา เราต้องยิงทิ้งซะ ลงไปเลย เดินตรงไปเรื่อยๆ จะพบว่าประตูมันล็อกอยู่ เราก็ใช้กุญแจที่เราเก็บมาในการไข สมุดก็จะอยู่ตรงหน้าเราเลย เมื่อเราเก็บเราก็จะได้สกิล Mark of the Dead สอง Rage of Helheim สกิลสายอาวุธที่ไม่ได้ใช้อาวุธ โดยเป็นสกิลที่เราทำการวิ่งเข้าใส่ศัตรูอย่างบ้าคลั่ง โดยจะจับศัตรูทุ่มลงพื้นแล้วรัวหมัดใส่ หน้าที่ของเราก็คือจะต้องกดต่อยซ้ายกดต่อยขวาสลับกันไปอย่างสมดุลจนศัตรูร่วง ส่วนการจะเก็บจะต้องมาตรงนี้เป็นถ้ำหลังน้ำตก ต้องปีนขึ้นมาสูงหน่อย ดูตามแผนที่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปด้านใน ซึ่งก็จะมีน้ำแข็งขวางอยู่ เราก็ตีทิ้งได้เลย สมุดอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ เมื่อกดอ่านเราก็จะได้ skill Blade of Helheim สาม Throwing Axe Fury skill สายอาวุธที่ไม่รู้เสกขวานขึ้นมาได้ยังไง โดยเป็น skill ที่เราเสกขวานขึ้นมาขว้างใส่ศัตรูทั้งหมดในระยะ มีธนูแต่ดันไม่ใช้ธนู ใช้ขวานแทนซะงั้น
Nope.
ส่วนการจะเก็บจะต้องมาตรงนี้ ดูตามแผนที่นะครับ ซึ่งจะมีศัตรูเฝ้าอยู่สามคน แล้วก็จะ stealth แบบเนียนๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ จับมา ทุ่ม
Nope.
เอา ฝันสดก็ได้ ฝันสดก็ได้ ไม่เคย stealth ได้เลย เข้ามาด้านใน แล้วก็จะพบกับประตูที่ล็อก แล้วก็ต้องปีนขึ้นไป และมุดเข้าช่องด้านขวา เป็นรูให้เราเข้าไปเก็บ สมุดอยู่ตรงหน้านี่เลย แวะเก็บของก่อน เมื่อเราเก็บปุ๊บ เราก็จะได้ skill Throwing Axe Fury สี่ Throne of Slumber skill สายธนูที่คุณจะเคลือบยานอนหลับเข้าไปที่ลูกดอก โดยที่เมื่อยิงลูกดอกหลับแล้ว เมื่อไปโดนศัตรูก็แทบจะหลับโดยทันที ผมและชอบ skill นี้จริงๆสำหรับสายลอบเร้น ส่วนการเก็บจะต้องมาตรงนี้ ดูตามแผนที่นะครับ เข้ามาด้านใต้จะพบว่ามันล็อก เอ้า ต้องมาที่ป้อมปราการนี้นะครับ ปีนบันไดขึ้นไปเลย ฟัน ฟันไม่ได้นะครับ ต้องเอาธนูยิง แล้วก็ไต่บันไดลงมา สมุดก็อยู่ข้างหน้าเราเลยนะครับ เมื่อเราเก็บแล้วก็เราก็จะได้ skill Throne of Slumber ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอาวุธกับท่าโจมตีพิเศษในนอร์เวย์เฉพาะสมบัติสีทอง เพื่อนๆชอบอาวุธไหนกันบ้างครับ หรือว่าชอบ skill ไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ ส่วนผมชอบมีดสั้นกับ skill ธนูหลับ ซึ่งเหมาะสำหรับสายลอบฆ่าอย่างผม ถึงแม้ว่าผมจะบวกแทบทุกฉากก็เหอะ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดหรือข้อมูลไหนตกหล่นก็ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้แบทแมวก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ